ซีแอลเอสเอ ประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณปริญคะ
สวัสดีครับ
พี่เพิ่งรู้ว่าโบรกของคุณปริญนี้ติด เขาเรียกว่า1ใน3อันดับเลย market share ใหญ่เลยนะเนี่ย
อ้าวพี่ม่อนทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับทำไมดูถูก
โอ้โหเป็นใหญ่เป็นโตยักษ์ใหญ่ผู้มีอิทธิพลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
พี่ ไม่ได้หรอครับอิทธิพลผมมีไม่เท่าเสี้ยวของพี่ม่อนหรอครับ
โอ้โหเนี่ยเมื่อเช้าพี่ก็เห็นไปรับงานอีกงานหนึ่งใช่ไหมของ BRR
อ๋อใช่ครับเมื่อเช้านี้เป็นพิธีลงนามสัญญาแต่งตั้งนะครับผู้จัดจำหน่ายของตัวกองทุนโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้าของทางน้ำตาลบุรีรัมย์ซึ่งตรงนี้ตัว
ค่ะ
BRR GIF เนี่ยครับก็คงจะเข้าตลาดในช่วงต้นสิงหาคมแต่ว่าก็จะเริ่มเปิดให้จองกันภายในอาทิตย์กว่านี้นะครับ
เหรอ
ก็ พี่ม่อนเตรียมเงินมาจองได้
เท่าไหร่คะ
<laughs> ราคายังไม่ได้เคาะเลยพี่ม่อนแต่ว่า
เออ
unit price มันคงอยู่แถว9บาท10บาทต่อหน่วยลงทุนในหนึ่งหน่วยนะครับ1
อืม
unit น่าจะประมาณนั้นเปอร์เซ็นต์ยิวปันผลน่าจะได้
9 บาท
6% กว่าก็น่าจะเป็นที่พอใจของนักลงทุนทั่วไปที่ได้ 6% กว่าในความเสี่ยงที่แทบจะไม่มีเลยเพราะว่า
อืม
โรงไฟฟ้าน้ำตาลบุรีรัมย์เนี่ยเขารับซื้อเองหมดคือขายเข้า grid ตัว EGAT ได้ด้วยนะครับและเขาเองก็ใช้ไฟฟ้าจากโรงงานเขาเองด้วยเพราะฉะนั้น มันก็มีโครงสร้างที่ค่อนข้างจะปลอดภัยไม่เสี่ยงนะครับความเสี่ยงต่ำมาก
อืมเป็นโรงไฟฟ้าน้ำตาลเหรอฮะที่จะเข้ามา
ใช่ครับคือเขาใช้ biomass เทคโนโลยีเป็น power plant biomass ซึ่งก็
อืม
ใช้กากอ้อยนะครับใช้เป็นตัวกากอ้อยเข้ามาทำพลังงานตรงนี้
เขาหาเงินไปเท่าไหร่คะรอบนี้อะคะ
พลังงานชีวมวล รอบนี้น่าจะหาเงินได้ประมาณ 3,600 ล้านบาทถ้าเกิดทุกอย่าง
อุ้ย
ประมาณนั้นนะครับก็จะเอาไปใช้ในการที่เรียกว่าใช้จ่ายหนี้ขยายกิจการแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้าต่อไปแล้วก็ในแง่ธุรกิจ ซึ่งผมคิดว่าก็ดีครับภาระหนี้ของ BRR ก็จะลดน้อยลงแต่ว่าในแง่ของการที่เขาจะไปขยายกิจการเขาในแง่ที่เขาจะสามารถลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าต่อนะครับก็ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เทรนด์น่าจะบวกคนสนใจเยอะในแง่ของทั้ง
อืม เหรอ
ตอนนี้ดอกเบี้ยมันก็ต่ำๆ
โรงเขามูลค่าเท่าไหร่คะคุณปรินเมกกี่เมกะวัตต์อะ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ10เมกนะครับประมาณ 10เมกะวัตต์นะครับ
10 เมกอะอ๋อ โอเค
ในนี้คือแค่2โรง2โรงไฟฟ้าโรงที่3กำลังจะเข้ามาในไม่ช้าอนาคตก็จะมีการเพิ่มโรงไฟฟ้าเข้ามาในกองทุนนี้ด้วย
อืมค่ะค่ะอ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งทางด้านอินฟรา
ก็ ลองพิจารณาดูนะครับก็มี filing มีทุกอย่างเรียบร้อยลองดูใน SEC เว็บไซต์หรือในตัว brrgif.com ก็ตัว BR น่าจะมีข้อมูลตรงนี้ได้
อืมอืม อืมได้ได้อ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งเข้ามาในช่วงตลาดเงียบๆตอนนี้เนาะอืม
ตลาดตอนนี้เผอิญอาจจะติดกับวันชาติอเมริกาวันนี้ใช่ไหมครับ4 กรกฎาคมก็อเมริกาปิด
เอ้า เกี่ยวเกี่ยว <laughs> อ๋อกองอเมริกาปิด
มีส่วนเกี่ยวแน่ก็มีส่วนเกี่ยวแน่นักลงทุนก็อาจจะลาหยุดลาอะไรกันหลายคนที่เป็นคนอเมริกันก็อาจจะไม่ทำงานวันนี้ก็มีส่วนนะที่ว่าตลาดมัน
ค่ะ อ่า
เหมือนกับรออะไรบางอย่างอยู่จริงๆอีกดีลนึงที่เราทำที่เราปิดไปเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของ ซึ่งประกาศมาวันนี้นะครับมีสื่อก็เพิ่งทยอยประกาศกันมาที่ทางกลุ่ม CITIC Construction นะครับแต่ตัวบริษัทยักษ์ใหญ่จีน ก็ประกาศที่จะมาเซ็นสัญญาตกลงความเข้าใจ MOU นะครับ Memorandum of Understanding กับทาง Pace Development ของบ้านเราในแง่ของการที่จะมาช่วยเทคโนโลยีในการก่อสร้างในอนาคตในแง่ของการใช้ เรียกว่าสถานภาพทางการเงินที่แข็งแกร่งของสถาบันการเงินจีนมาช่วยเรียกว่า refinance ที่ถูกลงได้ให้กับบริษัทอย่าง Pace Development ซึ่งเขาก็ยังคงอยากจะปรับในแง่ของโครงสร้างหนี้ให้มันเรียกว่าต้นทุนในการต้นทุนดอกเบี้ยถูกลงนะครับเมื่อ refinance แล้ว ก็จะได้มีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็เบาตัวขึ้นหน่อยในการบริหารจัดการธุรกิจเขา
ค่ะ
ซึ่งได้เป็นข่าวดีกับ Pace ในระยะยาวนะครับถึงแม้จะเป็นแค่ MOU ซึ่งไม่ได้ผูกพันทางกฎหมายชัดเจนละเอียดเนี่ยแต่ว่าก็เป็นความตั้งใจที่ชัดเจนว่าจีนเขาอยากจะมาลงทุนบ้านเรามากขึ้นแล้วก็อยากจะหา บริษัทดีๆที่ร่วมทุนระยะยาวด้วยได้อย่าง Pace Development
ค่ะซิติกนี่เป็นญาติ CLSA Security ใช่ไหม <laughs> เป็นญาติ
ครับใช่ครับก็เป็นบริษัทตัว CITIC Group ก็เป็นบริษัทแม่เรานะครับแล้วก็
อ๋อฮะฮะ
ตัว CITIC Construction ก็เป็นบริษัทพี่น้องของเราจะว่าไปแล้ว
อ่า ถ้า อย่างนั้นคุณปิ่นก็รู้เรื่องเพชรดีสิคะเนี่ย
เราก็ต้องไม่เราก็คิดว่าเป็นโอกาสจริงๆครับเพราะว่าก็เราก็
นะรู้เรื่องดีแล้วเขาเนี่ยจะโอนกันเสร็จมั่งอย่างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่มหานครน่ะ
เขา ครับ
มหานครน่ะคุณปิ่นงบเขาจะออกมาดีไหม
สัญญาณ พี่ม่อนว่าไงนะครับว่าเมื่อกี้ว่าเรื่องเพจ
งบมหานคร quarter 2จะดีไหมหรือยังขาดทุนอีกอ่ะ
ผม คิดว่าคือเราอาจจะไม่ได้คุยเรื่องงบรายละเอียดในแง่ระยะสั้นนะแต่ว่างบการโอนไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
1ไตรมาส 2นี่ผมเข้าใจว่าที่บริษัทได้ไกด์มาตลอดคือว่าในช่วงไตรมาส 1 2อาจจะยังขาดทุนอยู่เพราะว่าในโอนมาเนี่ยมันจะเข้าเต็มๆมาช่วง3กับ4มากกว่าผมยังคิดว่า1กับ2 น่าจะเป็นช่วงที่ยังไม่ได้กำไรนะครับผมยังคิดว่าจะเป็นช่วงไปกำไรเอาช่วงไตรมาส
อ๋อ ค่ะค่ะ
3ไตรมาส 4ซึ่งมันจะแปลว่ารวมทั้งปีเนี่ยน่าจะเฉียดฉิวว่าจะกำไรหรือไม่กำไรน่าจะใกล้ๆน่าจะเฉียดฉิวนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะ
พอตัวเลขเขาออกมาไม่ค่อยสวยนะเท่าที่พี่เห็นนะ
คือการโอนใช่ไหมครับนี่ตัวเลขโอนใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ใช่รับรู้รายได้อะไรของเขาอะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้า
รับรู้รายได้ ครับ
อ่ะแต่เพจนี้คุณปรินบอกว่าตัวเลขมันจะสวยต้อง quarter สิ้น quarter 3กับ4นะ
ผมคิดว่าเป็น3กับ4คือบริษัทนี้ต้องมองยาวๆจริงผมยอมรับว่าหลายคนกังวลก็ว่าตัวเลขเรื่องการขาดทุนหรือการโอนเนี่ยครับแต่ว่าผมเชื่อว่าพอมันเข้าไตรมาส
ค่ะ
3ไตรมาส 4ไปแล้วเทรนด์มันจะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วแง่ของว่า
พี่จะได้ซื้อลงทุน
ระยะยาวพี่ม่อนซื้อลงทุนระยะยาว
เออซื้อลงทุนสัก6 เดือน
เพราะถ้าเกิดพี่ซื้อตรงนี้ก็จะต่ำกว่าราคาที่เทมเปอร์ตันมาซื้อเลยนะเทมเปอร์ตันมาซื้อไป3 บาท
<laughs> โอ้ยมีอย่างนี้ด้วยแต่ว่าด้านซื้อ3 บาทตอนนี้2.8 บาทนะนักลงทุน
<laughs> ใช่กองทุนใหญ่ๆซื้อไป3
อ่ะ
บาทแล้วเวลาเขาซื้อคนนี้เขาก็ซื้อลงทุนระยะยาวก็
ค่ะ
ผมคิดว่า
ได้ อุ้ยนี่งานคุณปินเยอะเลยนะมีทั้ง
ก็เป็นอะไร
B R R G F นะแล้วก็มาหลายตัวอีกนะคะออกไนมีอะไรอีกเพิ่มอีกไหมคะตอนนี้
ตัวอื่นยังอาจจะยังบอกไม่ได้
อ๋อแล้วพวกกลุ่มรับเหมาล่ะฮะ
อาจจะมีการส่วนใหญ่มันจะเป็นกลุ่มรับเหมาใช่ครับก็มีความสนใจเยอะจากกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่จีนที่จะมาร่วมลงทุนด้วยหรือว่าจะมาดูโครงการรายโครงการด้วยกันนะครับก็ จริงๆแล้วรับเหมาก่อสร้างเป็นหุ้นกลุ่มที่ผมคิดว่าในแง่ของเทรนด์ของอุตสาหกรรมที่ยังมีงานมาให้เยอะมาก Order Book ยังโตได้ต่อเนื่องเราเห็นซิโนไทยได้ Order Book All Time High นะครับแล้วอาทิตย์นี้ว่าวันเมื่อวานนี้ก็เสี่ยหนูท่านอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับเจ้าของใหญ่ของซิโนไทยก็อยู่ฮ่องกงโรดโชว์เจอนักลงทุนสถาบันคนสนใจเยอะนะ
ค่ะค่ะ
ก็ผมคิดว่าหุ้นกลุ่มก่อสร้างเป็นหุ้นที่ยังสดใสอยู่ในปีนี้ปีหน้าเพราะว่างานภาครัฐเยอะมากเพียงแต่ว่าแค่เรื่อง
ค่ะ อืม
timing ครับว่าจะคลอดตอนไหน
ค่ะค่ะได้ค่ะก็เรื่องออนไลน์เรื่อง กฎหมายแรงงานต่างด้าวคงไม่กระเทือนซางรับเหมานะฮะ
ผม ใช่ครับโดยเฉพาะท่านนายกหรือทีมรัฐบาลจะพูดชัดเจนใช่ไหมครับว่าจะให้เวลาปรับโครงสร้างให้เวลาที่ทางนายจ้างได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก็มีเวลา grace period พอที่จะปรับตัวกันได้ผมเชื่อนะว่าไม่ได้กระทบมากขนาดนั้นเลย
ค่ะ อืมใช่ใช่นะเออพี่ได้ยินคุณปินให้ดัชนีหุ้นไทย1,700เหรอปีเนี้ย
ใกล้ๆผมว่ามันจะไปแถวๆ 1,600 ปลายๆเรายังคิดว่าในช่วงไตรมาส
อ๋อ
4จะเป็นช่วงที่หุ้นน่าจะขึ้นได้แรงแล้วก็ดีถือเป็นช่วงที่ตอนนี้เราต้องหว่านเมล็ดพืชไว้ก่อนเพื่อจะไปเก็บเกี่ยวตอนไตรมาส
ค่ะ
4 ปลายปี
<laughs> แหมหวานดำนี่มันเหนื่อยนะคุณปรินนะ อืมอืม
ก็ต้องแหมต้องขยันขันแข็งและใช้ความเพียรอดทนวิริยะอุตสาหะใช่ไหมครับหน้าดำตัวดำหน่อยตอนนี้หว่านพืชหว่านผล
อ้าวเดี๋ยวพี่จะหวังพืชและหวังผลกับคุณปรินถึงสิ้นปีนะเนี่ย1,700อ่ะ
ทนแดด อีก6 เดือนเองนะก็ใกล้ๆ
อืมอีก6 เดือน
1,600 กว่าๆแหมไม่แค่ไม่กี่แต้มก็ถึงแล้วใช่ไหม อีกแค่100เดียวก็จากนี้ไปแค่100 จุดก็จะถึง 1,700 แล้ว
เออแต่รอบนี้พี่เชื่อคุณนะคุณปรินเชื่อเปล่า
จริงเหรอครับแล้วปกติพี่ไม่เชื่อผมเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ เออเนี่ยพี่จะเริ่มซื้อเพชรซื้อแพทกับคุณแล้วแหละเพราะมันเห็นบอกว่าถูกกว่าเทมเบอร์ตันอ่ะ อ่ะ อ่ารอบที่แล้วไม่ยังไม่กล้าซื้อนะฮะเริ่มเชื่อแล้วเพราะถอยมาหลายรอบแล้ว
ใช่
<laughs> อ่ะก็คงหมดนะฮะสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะคุณปริน
ครับผมก็
ความอ่อนไหว
ครับใช่ครับผมคิดว่านักลงทุนต่างชาติความคาดหวังปีนี้เขาน่าจะต่ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้สดใสฟู่ฟ้าแต่อย่างที่ท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ท่านดร.ปรเมธีแถลงเมื่อวานนี้ที่แผน
ค่ะ
12 ผมเชื่อว่าถ้าแผนนี้สามารถทำได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ระยะกลางระยะยาวเราจะเติบโตได้เกิน
ค่ะ
5% ได้
ค่ะเศรษฐกิจไทยหลายคนก็ยังมองเป็นตัว L อยู่นะคะ คุณปินมองเป็นตัวอะไรคะ
มัน ผมมองจะเป็นตัวคล้ายๆกับค่อยๆ slope ขึ้นไปเป็นตัวอะไรเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้ขึ้นสวยหรูหราฟู่ฟ้าเร็วนะแต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆขึ้นนะมากกว่าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงทุนมาหลายปีแล้วเอกชนเองความเชื่อมั่นก็ยังต่ำเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่า
ค่ะ
อาจจะใช้เวลากว่าภาคเอกชนจะกล้าลงทุนเต็มที่เพราะฉะนั้น ก็ตรงนี้ครับมันอาจจะไม่ได้วิ่งฟู่ฟ้ากระโดดโลดเต้นแต่ผมคิดว่าเม็ดเงินสภาพคล่องทั่วโลกนะในประเทศยังมีเยอะนะครับก็เป็นจังหวะที่เขารอจังหวะที่จะมาซื้อกันมากกว่าที่จะรอเทขายตอนนี้
ค่ะได้นะคะขอบคุณมากนะคะคุณปริญ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดล่าสุดของคุณปริญจาก CLSA ประเทศไทยนะคะทิศทางของกลุ่ม CLSA ในประเทศไทยก็มีการขยายไปเพียบเลยนะคะนักลงทุนก็ขยับมาเป็นพันธมิตรกับเพสนะคะแล้วก็ในส่วนของ CLSA ประเทศไทยเองนะคะก็ในเรื่องราวของการ เป็นเรียกอะไรนะ IB มีหุ้นเข้ามาให้นักลงทุนได้เลือกลงทุนนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะในช่วงหน้า